ท่านที่เกิดในราศีเมษ ราศีเมษปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาครับ ท่านที่เกิดราศีเมษเนี่ยให้คุณนึกง่ายๆคุณเกิดราศีเดียวกับดวงเมืองประเทศไทย สมเด็จเจ้าพญามหากษัตริย์ศึกและเจ้าพญาสุรศรี นำทัพกลับมาปราบกบฏกลางกรุงธนบุรี และปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ได้มีพิธีอันสำคัญคือพีราชพิธีนำเอาเสาหลักเมืองลงก้นหลุม แปลว่าราศีของดวงเมืองประเทศไทยเกิดราศีเมษท่านที่เกิดในราศีเมษ ให้รู้ว่าราศีเดียวกับดวงเมืองประเทศไทยยามบ้านเมืองดีชีวิตท่านก็ดี ยามบ้านเมืองมีปัญหาอีลุงตุงนางวุ่นวายท่านก็เกิดความวุ่นวายคล้ายๆกัน แต่ตัวของท่านนั้น ที่เกิดในราศีเมษนั้นไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนดวงของเมืองหรือเสาหลักเมืองหรือเทวดารักษาเมืองเวลามีเหตุเพศภัยเราก็ผ่านได้ทุกครั้งทุกคราวตั้งแต่เรามีเหตุการณ์ล่าอาณานิคมของทางยุโรปทางตะวันตกเราก็รอดมาได้ สงครามโลกครั้งหนึ่งครั้งที่สองเราก็รอดมาได้ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่บ้านเมืองยังคงมีเมือง ดังนั้นท่านที่เกิดในราศีเมษในปีนี้เนี่ยผมดูแล้วว่า บ้านเมืองที่อิลุงตุงนางชีวิตของท่านที่อิลุงตุงนางเนี่ยจะค่อยๆปรับตัวเข้าสู่จุดสมดุล จากร้ายกลายดีอันเนี้ยฟันธงครับแปลว่าท่านที่เกิดในราศีเมษในปีนี้ ในภาพรวมของดวงชะตาเนี่ยดาวประจำตัวของท่านคือดาวอังคารครับดาวอังคารคือดาวทหารหรือตำรวจ ในดวงเมืองประเทศไทยเขาวางดาวอังคารคือดาวประจำตัวท่านที่เกิดในราศีเมษเนี่ยไว้ในราศีพฤษภมีตำแหน่งเป็นราชาโชคนำชะตาเมืองบ้านเมืองเรามีทหารนำดวงชะตาเมืองเวลามีเหตุเพศภัยทหารตำรวจก็จะมาคลี่คลายเพราะทหารตำรวจรักษาราชบัลลังก์ซึ่งเป็นศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาติ ดังนั้นเนี่ยผมอยากจะเรียนให้ท่านเกิดในราศีเมษได้ทราบว่าปีนี้นอกจากท่านมีความกล้าแข็งขยันทุ่มเททำงานด้วยความวิริยะอุตสาหะแล้วสิ่งที่จะเป็นมงคลซึ่งมีอยู่ในประเทศที่จะเสริมตัวท่านคือการได้มีโอกาสมากราบสักการะ ศาลพระหลักเมืองครับ มากราบสักการะเทวดาที่รักษาหลักเมือง เพื่อน้อมให้เป็นหลักชัยของชีวิตมีบารมีของเทพเทวาที่คุ้มครองหลักเมืองพิทักษ์รักษาท่าน แล้วท่านที่เกิดในราศีอื่นๆที่ไม่ได้เกิดในราศีเมษ เราอยู่ในบ้านนี้เมืองนี้จะทำอะไรเพื่อต้องการการตั้งหลักหรือความมั่นคงท่านก็ควรที่จะรู้ว่าบ้านเมืองนี้มีเสาหลักเมืองอันศักดิ์สิทธิ์ มีเทพยดาที่พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์จะต้องทรงเสด็จมาณที่แห่งนี้ มากราบสักการะมาบวงสรวง ขอปวงเทพยดาพิทักษ์รักษาเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นมงคล ท่านที่เกิดในราศีเมษดาวประจำตัวของท่านนะครับหลายปีที่ผ่านมาโคจรเดินหน้าถอยหลังยึกยึกยักยักมีปัญหาท่านที่เกิดในราศีเมษบางทีขยันแทบตายสองสามปีที่ผ่านมาทำอะไรแล้วก็ไม่ได้ดีไม่มั่นคงสักทีไม่รุ่งเรืองทำแล้วเสียเปล่าเหมือน ลาดน้ำไปในทรายแต่ปีนี้ชีวิตของท่านจะเหมือนต้นไม้ที่กำลังจะเติบโตกำลังจะผลิดอกออกผลออกใบเพราะฉะนั้นเองเนี่ย ใครที่เกิดในราศีเมษยังเป็นนักเรียนนักศึกษาปีนี้ถ้าเกิดขยันตั้งใจเรียนจะสอบได้สอบผ่านสอบเข้าเรียนต่อได้สอบชิงทุนได้ฟันธงครับเนี่ยให้มั่นใจว่าอย่างนี้แล้วดีให้รู้ไว้ดีไว้ก่อนมันจะได้ชื่นใจสองเรื่องการงานท่านที่เกิดในราศีเมษเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ทำเรื่องการเกษตรกรรมอุตสาหกรรมทำเรื่องบริษัทข้ามชาติหรือจะทำธุรกิจธุรกรรมอะไรก็ตามทีอย่างพี่แหม่มสุริยวภานะครับพี่เสนาลิงเนี่ยอยู่ราศีเมษนะฮะคู่คงกับรายการศึกสองราศีมา ห้าหก ปีมีแฟนคลับดูรายการเนี่ยนะนะทางช่องสามเนี่ยประมาณสัปดาห์ละสิบสองล้านคนน่ะมีแฟนดูอยู่สิบสองล้านคนผ่านรูกล้องนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยท่านที่เกิดในราศีเมษในเรื่องการงานเนี่ยนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นปีที่จะสามารถเริ่มต้นและประสบความสำเร็จ แต่ผมบอกได้เลยว่าคุณที่เกิดในราศีเมษเนี่ยมีดาวเจ้าเรือนการงานเป็นอริกับดวงชะตาแปลว่าต้องแก้ปัญหาต้องบุกเบิกต้องเริ่มต้นต้องเหนื่อยไม่มีอะไรได้มาง่ายๆของฟรีไม่มีในโลกเหนื่อยแล้วสำเร็จเหนื่อยแล้วชนะเหนื่อยแล้วก้าวหน้าในปีห้าสี่นี้ฟันธงครับแปลว่าคุณที่เกิดในราศีเมษถ้าเหนื่อยปีอื่นแล้วไม่สำเร็จไม่เป็นไรปีนี้เหนื่อยแล้วได้ดีสู้แล้วรวยนะครับอันนี้ผมให้ความมั่นใจในดวงชะตาของคุณที่เกิดในราศีเมษจะมีดาวดวงหนึ่งครับคือดาวพฤหัสบดี จะโคจรทับชะตาเมืองของกรุงรัตนโกสินทร์หรือดวงเมืองประเทศไทยและโคจรทับดวงชะตาที่เกิดในราศีเมษในวันที่สี่พฤษภาคมเป็นต้นไปวันที่สี่พฤษภาคมดาวแห่งโชคลาภประธานแห่งโชคลาภคือดาวพฤหัสบดีบนท้องฟ้าโคจรทับชะตาเมืองในวันที่สี่พฤษภาดวงชะตาคุณที่เกิดในราศีเมษจะดีไปด้วยฟันธงครับแปลว่าท่านจะเริ่มน้ำหนักมากขึ้นเพราะมันกินอิ่มหนำสำราญท่านจะเริ่มมีกิจการมีโอกาสในการขยับขยายเพราะฉะนั้นเองเนี่ยใครตกงานได้งาน ฟันธง ใครที่เป็นลูกน้องลูกจ้างในองค์กรในงานจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่เลื่อนขึ้นขยับขึ้นเจ้านายให้ความสำคัญได้ตำแหน่งได้ยศได้เกียรติได้บารมีใครเป็นข้าราชการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ หลังพฤษภาคมไปแล้วผมรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งราชการเปลี่ยนแปลงย่อยเมษาเปลี่ยนแปลงใหญ่ตุลา แต่คุณจะได้นอกฤดูกาลเดือนพฤษภาคมตำแหน่งหน้าที่การงานจะลงล็อกลงตัวจะประสบความสำเร็จตำแหน่งจะสูงขึ้นมั่นคงขึ้นก้าวหน้าขึ้น ใครเป็นสสก็ได้รัฐมนตรีใครเป็นข้าราชการก็เลื่อนซีเลื่อนขั้นฟันธงครับ ในเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานที่คุณนั้นเป็นพ่อค้าแม่ขายและอยู่ราศีเมษบางคนก็ค้าขายเอ๊ะจะลงทุนดีไม่ลงทุนดีลุยสู้แล้วรวยเพราะเป็นปีที่คุณจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกรรมประกอบธุรกิจลาออกจากงานมาทำธุรกิจค้าขายเหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จขายดีเป็นเทท่าเทท่าเงินทองไหลมาเทมาจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนและที่สำคัญคุณที่เกิดในราศีเมษปีนี้เนี่ยมาไหว้ศาลพระหลักเมืองมาไหว้องค์เสาพระหลักเมืองและคุณจะได้บุญเนี่ยคุณต้องมาบูชาจุด ไหว้หรือผ้าผูกผ้าแพรสามสีดอกไม้ธูปเทียนในศาลหลักเมืองคุณมาไหว้เทวดารักษาหลักเมืองคุณเตรียมดอกไม้ธูปเทียนมาเองไม่มาทำบุญไม่มาทำอะไรเลยแล้วมันจะดีได้ไงมันต้องมีจุดในการที่จะมาร่วมบุญสร้างบุญนี่คือสิ่งสำคัญเมื่อมาไหว้ที่นี่เสร็จเนี่ยอยากจะรวยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยคุณที่เกิดในราศีเมษเมื่อขยันแล้วรวยเนี่ย พระที่เสริมราศีให้รวยพระที่อยู่ใกล้กับศาลหลักเมืองคือพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏบนยอดภูเขาทองใกล้ๆกับหลักเมืองนี่แหละครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมีพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏหนึ่งองค์ตั้งครอบสะดือประเทศไทยณหมุดแผนที่ทหารเลขที่ศูนย์บนภูเขาทองวัดสะเกษให้ไปกราบไปไหว้ไปสักการะขอพรด้วยอีกประการหนึ่งจะเป็นมหามงคลเสริมราศีอย่างแน่นอนครับแล้วอย่าลืม เราสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ยในขณะที่พระองค์สร้างเมืองพระองค์ก็สร้างวัดกลางเมืองเพื่อเป็นพุทธบูชาวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งคือวัดโพแต่ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองคือพระแก้วมรกตพระแก้วมรกตเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง อยู่ใกล้ๆกับศาลหลักเมืองนี่แหละครับปกติเวลาผมมาไหว้ เทวดารักษาเมืองที่ศาลหลักเมืองผมจะไปไหว้พระที่วัดพระแก้วมรกตวัดพระแก้วมรกตหรือวัดพระศรีรัตนศาสดารามจะเปิดให้คนไปกราบไหว้ในเวลาประมาณแปดโมงเช้าสำหรับคนไทยฝรั่งเนี่ยเขาจะได้แปดโมงครึ่งเรารีบมาตั้งแต่แปดโมงเช้าเลยจะได้ไม่ต้องมาแข่งกับฝรั่ง ไปไหว้องค์พระแก้วมรกตก่อนนะครับไปไหว้ตั้งจิตให้ดีวาละลูกังสังวาตังวาไหว้เสร็จอธิษฐานเสร็จนะครับจุดธูปเทียนด้านหน้าเข้าแม่เข้าไปด้านในแล้วเสร็จเข้าไปด้านในมองท่านอธิษฐานให้ดีให้ร่ำรวยมีเงินมีทองมีแก้วแหวนเงินทองแล้วเดินประตูข้ามฝั่งมาฝั่งหลักเมือง นี่คือเป็นมหามงคลเสริมบุญญาราศีที่คนดีๆคนเจริญรุ่งเรืองเขาทำอย่างนี้ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้ายอดฟ้าจุฬาโลกพระองค์ทำอย่างนี้พระองค์มีพระราชกรณียกิจอย่างนี้และเราอยู่ที่อยู่ในบ้านเมืองนี้คุณจะไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่ชีวิตคุณมันเจริญไหมล่ะ การสร้างเมืองแต่โบราณการก่อน ไม่ใช่คนธรรมดาสร้างเจ้าสร้าง จะสร้างเสร็จพระองค์ยกวัดพระศรีรัตนศาสดารามเป็นวัดกลางเมือง เหมือนกรุงศรีอโยธยาศรีรามเทพนคร ก็มีวัดกลางเมือง ดุจเดียวกันคือวัดพระศรีสรรเพชญ ดังนั้นเนี่ยท่านที่เกิดในราศีเมษอย่าพลาดไหว้ องค์พระแก้วมรกตที่ศาลหลักเมืองแล้วข้ามมาไหว้หลักเมืองอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เบื้องหลังนี้มีสององค์สององค์นั้นหมายว่าองค์สูงผอมหน่อยสร้างในสมัยรัชกาลที่หนึ่งพระองค์สถาปนาให้เป็นหลักชัยหลักเมืองเทวดารักษาเมืองจงสถิตที่นี่ใครอยู่ในบ้านในเมืองนี้มากราบมาไหว้มาสักการะแล้วไปทำงานด้วยความขยันด้วยความรับผิดชอบด้วยความดีด้วยความจงรักภักดีต่อมหากษัตริย์เจ้าจะรุ่งโรจน์เจริญก้าวหน้าดุจหลักเมืองที่ยืนยงคงคู่กรุงรัตนโกสินทร์มาสองร้อยยี่สิบกว่าปี เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสำคัญองค์องค์เล็กหน่อยองค์เตี้ยองค์ใหญ่หน่อยแต่เตี้ยกว่าสร้างในสมัยรัชกาลที่สี่เพราะพระองค์มีพระราชลักษณะเป็นอริกับดวงเมืองจึงสร้างหลักเมืองขึ้นมาอีกองค์หนึ่งดังนั้นนี่คือความศักดิ์สิทธิ์ที่ผมจะบอกกล่าวให้ท่านได้ทราบเรื่องราวของการเงินปีนี้เงินทองจะไหลมาเทมาตลอดทั้งปีทำอะไรก็ทำมาค้าขึ้นตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมษ ส่วนเรื่องของความรักความรักในปีที่ผ่านมาชาวราศีเมษเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งคู่ครองที่เป็นคนน่ารักก็เป็นนางยักษ์แต่ในปีนี้คู่ครองที่นางยักษ์กลับเป็นคนน่ารักเหมือนเดิมคนที่เกิดในราศีเมษเนี่ยจะได้คู่เป็นคนรูปร่างหน้าตาดีมีส่วนทรงองค์เอวครับและประเด็นสำคัญก็คือว่าใครเป็นโสดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำหรับชาวราศีเมษปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นปีที่คุณจะเจอคู่แท้ฟันธงแปลว่าคุณจะต้องเจอคู่ที่รูปร่างหน้าตาดีและเกื้อกูลพอเจอคู่ดีนะการงานก็รุ่งโรจน์เจริญก้าวหน้าเหมือนเสริมดวงกันเพราะฉะนั้นจะเจอใครสักคนนะไม่รู้ว่าเป็นคู่แท้หรือไม่พามาไหว้พระที่วัดพระแก้วมรกตพามาไหว้ศาลหลักเมืองและอธิษฐานว่าหากใช่คู่แท้แล้วนั้นก็คงให้เกื้อกูลต่อกันหากไม่ใช่คู่แท้คงมีเหตุให้จากกันไปเสียอย่าได้มาหลอกลวงให้เจ็บช้ำน้ำใจอธิษฐานอย่างนี้ไม่มีใครกล้าหรอกครับไอ้คนที่จะหลอกเราก็ไม่กล้าหลอกนะเพราะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีชาวราศีเมษราศีถ้ามีครอบครัวแล้วคุณจะมีบุตรไว้สืบวงศ์ตระกูลใครมีครอบครัวแล้วยังไม่อบอุ่นยังไม่มั่นคงปีห้าสี่จะมั่นคงใครยังไม่มีปีห้าสี่จะมีครับอันนี้คือเรื่องความรักเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยเป็นปีที่สุขภาพแข็งแรงป่วยไข้เป็นอะไรก็จะหายจะเจอหมอดี คุณหมอสนใจตรวจสอบดูแล้วรักษาตรงโรคหายโรคหาย โรคภัยไข้เจ็บเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องที่เป็นมงคลและที่สำคัญนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าคุณที่เกิดในราศีเมษเนี่ย คุณได้ทำตามที่ผมได้บอกได้กล่าวจากประสบการณ์ในการเป็นโหรอาชีพหรือหมอดูอาชีพมา ยี่สิบ ปีโดยไม่ทำอาชีพอื่น จึงมีประสบการณ์จากการเดินทางไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากการที่คนมาพูดมาเล่าให้ฟังแล้วนำมาบอกให้คุณได้ทราบนี่คือเรื่องราวต่างๆของท่านที่เกิดในราศีเมษปีนี้ต้องมีมงคลเสริมราศีสำหรับชาวราศีเมษคือหนึ่ง เหรียญหลักเมืองคู่โอ้โหนี่ครับของศาลหลักเมืองเขาสร้างไว้นานแล้วนะครับพิธีดีครับ เหรียญหลักเมืองคู่ด้านหลังเป็นเทวดารักษาเมืองห้าพระองค์พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระการเจสีเจ้าพ่อเจ็บเจ้าคุบเจ้าหอกรองผมเคยเอาไปเลี่ยมนะไปเลี่ยมทองเก็บเหน็บไปกับกระเป๋าพักเดียวเท่านั้นแหละครับเดี๋ยวให้อินเสิร์ตให้ดูอีกทีนะพักเดียวนะฮะมีผู้ใหญ่ขอไปแล้ว นี่เป็นเหรียญหลักเมืองครับเหรียญหลักเมืองอันนี้สำคัญเพราะไม่ค่อยมีใครเห็นเหรียญหลักเมืองด้านหลังเป็นด้านด้านหลังเหรียญหลักเมืองครับเป็นรูปดวงเมืองประเทศไทยครับ ด้านหลังเป็นรูปดวงเมืองเห็นไหมครับ ดวงเมืองจะได้มั่นคงแขวนเหรียญนี้เท่ากับมีดวงเมืองรักษานะครับท่านไม่สามารถเอาหลักเมืองสององค์นี้ไปแขวนคอได้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยมงคลมากเลยแล้วสามนะครับท่านขับรถขับราไปไหน คนจะเกิดเหตุเพศภัยแปลว่ามีเจ้ากรรมนายเวร มันจะมาตัดหน้าทำอะไรแวบแวบแมวกระโดดผ่านเราหักหลบชนต้นเสาเลยเสาไฟเลย เอาอันนี้นะครับเป็นแผ่นเทวดารักษาเมืองและหลักเมืองทั้งศาลเลยนะไปไว้ประจำรถทุกคันโอ้โห รับรองว่า เดี๋ยวก่อนถ้ามาช้าหมดนะเขาไม่ได้มีเยอะนะ รถในประเทศนี้มีประมาณล้านคันนี่นี่เขาไม่ได้มีถึงล้านแผ่นนะนี่เขาเสกไว้หลายปีเสกไว้ตั้งแต่ปีสี่เจ็ดมั้งครับปีสี่เจ็ดนะเสกหลายปีแล้วครับ นี่มีทั้งเจ้าพ่อพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระการเจสีเจ้าพ่อเจ็ดพุทธเจ้าหอกรองมีครบหมด แล้วก็มีศาลหลักเมืององค์ใหญ่นี่เป็นหลักเมืองสร้างเองและเสกไว้ทุกปี จากปีสี่เจ็ดถึงเดี๋ยวนี้หลายปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไว้ประจำรถยนต์ของท่านประจำบ้านจะเป็นมหามงคลรีบมาบูชา รับรองว่าเสริมชะตาราศีท่านที่เกิดในราศีเมษแน่ๆแล้วมาบูชาที่หลักเมืองที่เดียวอย่าไปที่อื่นเพราะผมพูดแล้วออกรายการปุ๊บจะมี เสือสวมรอยไปหาของปลอมมาเพียบเลยทุกวันนี้มีคนบอกพระเศรษฐีของหมอลักษณ์ไม่ใช่เลยของผมแจกฟรีเท่านั้น ทุกวันนี้มีคนอ้างอย่างนี้ดังนั้นเนี่ยให้ท่านมาที่หลักเมืองกรุงเทพโดยตรงใครอยู่ต่างจังหวัดบอกญาติพี่น้องต้องมีบ้างละอยู่กรุงเทพมาบูชาไปนะครับและท่านที่เกิดในราศีเมษควรจะมีสิ่งต่างๆดังนี้ครับไว้บูชาประจำตัวหนึ่งองค์พระ พิฆเนศวิเศษลาภา หลังยันดวงชะตาเมืองปลูกเสกโดยพระเทพภาวนาวิกรมแห่งวัดไตรมิตร ไว้บูชาประจำตัวไปหาที่วัดไตรมิตรได้เหรียญพระพิฆเนศวิเศษลาภาหลังชะตาเมืองเขียนไว้ที่เหรียญเลยว่าพระพิฆเนศวิเศษลาภา สองพระพุทธมหาเศรษฐีนโกฏที่แจกฟรีเท่านั้น พระเศรษฐีมีที่ไหนเขามีขาย มีขายแปลว่าคนขายเป็นเศรษฐีต้องแจกฟรี ผมบอกอย่างนี้แปลว่าปิดทางทำมาหากินของพวกสร้างพระขาย พระเศรษฐีจะให้ดีต้องมีของฟรีเอาไว้แฝงตัว ผมแจกฟรี กับท่านที่ดูดวงผ่านบัตรดูดวงฟันธงที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขามีแค่สาขาละยี่สิบองค์แจกฟรีกับบัตรดูดวงซึ่งเดิมท่านดูดวงเนี่ยนาทีละเก้าบาทตอนนี้ไม่ต้องแล้วซื้อบัตรดูดวงทั้งเดือนจ่ายแค่เก้าสิบเก้าบาทนะครับไปที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นแจกพระเศรษฐีเอาไว้เป็นพระดีๆพิธีเสาห้าแขวนคอทำพิธีที่วัดไตรมิตรและวัดสะเกษนะครับ สามมีพระแสงอาทิตย์ทันจิตและพระแสงจันทร์ทันใจของวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนที่เทในคืนวันเพ็ญแล้วทำให้เสร็จในคืนนั้นเรียกว่าพระทันจิตพระทันใจมีไว้จะได้ทันจิตทันใจสมปรารถนานี่เป็นของมงคลเสริมราศีและสิ่งที่จะนำมากราบไหว้โดยเฉพาะหลักเมืองที่ผมได้กล่าวได้กล่าวไปแล้วนั้นจะเป็นมหามงคลเพราะคนที่เขามั่นคงในประเทศนี้คนที่เจริญก้าวหน้านอกจากเขาขยันแล้วเขาทำอย่างนี้ คุณอยากจะมีความรุ่งโรจน์ความเจริญก้าวหน้าลำพังแต่ความขยันอย่างเพียงอย่างเดียวนั้นไม่สำเร็จหรอกครับต้องมีเทวดาช่วย เราทำด้วยความขยันเทวดาช่วยบุญรักษาชีวิตจะเจริญก้าวหน้าจากนี้เป็นต้นไปฟันธงครับ